Welcome back Chalet Autoscope Today เราจะพาไปรีวิวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กที่มาแรงที่สุดแห่งปีอย่าง BYD Dolphin Mini 2026 รถ EV ไซส์กระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองโดยเฉพาะ มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยขนาดคล่องตัวและเทคโนโลยีใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อมอบความคุ้มค่าเกินราคา เป็นตัวเลือกที่หลายคนจับตามองและเหมาะทั้งมือใหม่ที่กำลังเริ่มเข้าสู่โลกของรถไฟฟ้า และคนที่มองหารถเล็กๆ ประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ใช้งานจริงได้ดีในทุกวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ BYD Dolphin Mini 2026 ที่ยังคงความเป็นสไตล์มินิมอลแบบล้ำสมัยเหมือนรุ่นพี่ ใช้เส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูสนุก สดใสและเน้นความเป็นมิตรเหมาะกับผู้ใช้ทุกวัยไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ให้ความคมชัดสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมมาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่ช่วยเพิ่มความทันสมัย ภาพรวมทำให้รถดูโดดเด่นบนถนนแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่มีมิติที่ลงตัว ขับในเมืองได้อย่างคล่องแคล่วเข้าออกซอยแคบหรือที่จอดรถเล็กๆ ได้แบบไม่มีปัญหา ในด้านสมรรถนะ BYD Dolphin Mini 2026 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พลังเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน มีอัตราเร่งที่ตอบสนองดีในช่วงความเร็วต่ำและกลาง เหมาะสำหรับการขับในเมืองเป็นหลัก แบตเตอรี่ Blade Battery ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความปลอดภัยยังถูกนำมาใช้เช่นเดิม พร้อมระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งที่ดีขึ้นจากรุ่นก่อน ทำให้การเดินทางระยะสั้นถึงกลางเป็นเรื่องง่าย ส่วนระบบกันสะเทือนก็ปรับเซตใหม่ให้เกาะถนนและนุ่มนวลขึ้น ลดแรงสะเทือนบนถนนขรุขระได้ดีเป็นรถเล็กที่ให้ความมั่นใจเวลาขับมากกว่าที่คิด เข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบการออกแบบที่กว้างเกินตัวใช้วัสดุที่ดูดีและประกอบแน่นขึ้นกว่าเดิม หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบทัชสกรีนรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ แดชบอร์ดดีไซน์คลีนใช้งานง่ายเบาะนั่งถูกปรับองศาใหม่ให้นั่งสบายมากกว่าเดิม แม้เป็นรถเล็กแต่จัดพื้นที่ได้ฉลาดทำให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารรู้สึกโปร่ง ไม่อึดอัดมีช่องเก็บของหอลายจุดรองรับการใช้งานในเมืองได้ดี ส่วนราคาของ BYD Dolphin Mini 2026 ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยสมรรถนะและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ให้มาแบบครบครันเป็น EV ราคาเอื้อมถึงที่คุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่ง เหมาะกับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าขนาดเล็กใช้งานในเมืองแต่ต้องการคุณภาพที่เชื่อถือได้ หากคุณกำลังมองหารถประหยัดค่าบำรุงต่ำดีไซน์ทันสมัยและขับสนุกรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ